สวัสดีครับทุกคนครับหงิกหงอยกลับมาขโมยเพชรอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับที่ใครนะครับที่ดูคลิปคราวที่แล้วไปที่เราขโมยเพชรไม่สำเร็จไปนะครับคราวนี้ผมทำสำเร็จแล้วนะครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะพาไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างครับไปเลย โอเคครับเริ่มต้นกดสตาร์ทเกมนะครับ จับภาพมายังหงิกหงอยของเราที่ลงมาครับโอเค เริ่มต้นนะครับผมก็จะ ทำการนี่ครับกระตุกขาให้นอนหงายแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ มือเนี่ยครับวิดไปครับวิดไปวิดไป กะจังหวะดีๆนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้คล่องเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า พอได้นะครับโอเคไปกันต่อเลยครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังจะข้ามกล่องไปแล้วครับถ้ายังกับแมวน้ำผมวิทย์กลับมาครับโอเคไปต่อครับไปต่อตอนนี้ เวลาเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเราต้องนอนหงายนะครับอันนี้พลาดครับพลาดโดนช็อตพอเวลาเราโดนช็อตเนี่ย ตัวเราก็จะหงิกงอแบบนี้นะครับทำให้เคลื่อนที่ได้ยากนะครับ จริงๆแล้ว ควรที่จะ จัดระเบียบร่างกายก่อนอย่างเงี้ยครับจัดระเบียบร่างกายก่อนให้ทุกสิ่งเนี่ยมันตึง ให้ตึงให้เหยียดให้เหยียด เหยียดขาเหยียดเหยียดโอเคเหยียดเอาแขนเก็บแขนเหยียดอย่างงอดี ดี เอาล่ะแล้วก็ เหมือนเดิมครับเวลาจะเคลื่อนที่เราต้องทำให้ตัวละครเนี่ยหงายแบบนี้แล้วก็ไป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 ดิโอ้โห ไปไป นี่แหละนี่แหละตีตี อีกนิดเดียวอีกนิด ปัดไป ครับแม่ แม่ แม่ แม่ไม่ได้ครับเราต้องหงายครับเราต้องหงายเวลาไปต้องหงายนะทุกคน ต้องหงายนะครับต้องหงายนะครับหงายหงายเพื่อนหงาย ดี โพเรียบร้อยหัวมงกระจกแตกเรียบร้อยได้เพชรมาแล้วทีนี้ขากลับเหมือนเดิมครับกระตุกขาทีนึง กระตุกขาทีนึงปั๊บนอนหงาย โอเคครับพอตัวละครเรานอนหงายเรียบร้อยแล้วนะครับวิทย์ไปเหมือนเดิมครับนอนหงายนะครับนอนหงายแล้ววิทย์ครับ เนี่ยครับไปโอ้โหเฉียดฉิวมากๆครับเส้นล่างถือว่าสวยงามไปแล้วครับเหมือนเดิมเราต้องนอนหงายครับเมื่อกี้มันคว่ำใช่ไหมเราต้องหงายเราต้องหงายเวลาจะไปต้องหงายครับคว่ำอีกแล้วหงายครับหงายโอเค ไป คว่ำอีกแล้วคว่ำอีกแล้วหงายเดี๋ยวนี้หงายเดี๋ยวนี้คว่ำ ไอ้มันก็ยังทำให้เราหัวร้อนได้ จนตั้งแต่ขาไปจนกระทั่งขากลับนะครับผม เอาละหงายแล้วยังหัวมงอยู่ หงายก่อนหงายก่อนเพื่อนดีวิทย์ไปไป จะข้ามแล้วยังไม่ได้ครับ เอาละเอาละไปแล้วไปแล้วจะถึงแล้วหงายหงายเพื่อนเอ๋ยอย่ากลับไปอย่ากลับไปอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย หงายครับค่อยๆดีครับไปไป เรียบร้อยครับผมหงิกหงอยของเราแก้ตัวไปแล้วนะครับผมสำหรับการหัวร้อนนะครับ ครั้งนี้น่าจะหัวเย็นลงได้บ้างครับ2นาที45 วินาทีนะครับ ก็เป็นสถิติที่ ผมก็ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าถ้าถามว่าแบบมีฝรั่งนะครับเขาทำได้ดีกว่านี้เยอะนะครับ ลองไปหาดูได้จากคลิปของต่างประเทศนะครับ โอเคครับ เกมเกรียนแบบนี้เกรียนไหมก็ไม่รู้ครับ The Professional ครับ หรือว่าชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาเองครับหงิกหงอยสอยเพชรครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ